ถวายความพุ่มนะฮะ
ภาพนะครับทั้งเป็นภาพมุมสูงและภาพนิ่งข้างล่างนะครับนะครับพี่น้องยิ้ม
บริเวณการนี้นะครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านและหน่วยงานต่างๆได้จัดวันพ่อขึ้นมานี้เพื่อ
บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติในวันนี้ไทยอันมุ่งมั่น ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขใช้ผืนแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผลงานโครงการที่ทรงคุณค่าและอำนวยประโยชน์อย่างยิ่งแก่ปวงพระสงฆ์นิกรไทย
เชิญประธาน
ค่ะการแสดงเห็ดโคนนี้นะคะเป็นการแสดงของชุดนักเรียนโรงเรียนอนุบาลบ้านเพนียดนะคะการแสดงนี้เราขอขยายความของระบำเห็ดโคนนะคะ จะขึ้นแค่ปีละครั้งและก็สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวตำบลเพนียดค่ะขอเชิญรับชม
ตาเผาทอง ตามเวลา นาที ชีวิต รวมวัน
วิตามินบีซี เอ่ยในเหตุผล
เรากำลังแข็งแรง ร่วม
หมู่ที่เจ็ด คุณพ่อเกียรติศักดิ์บุญเกต หมู่ที่แปด หกสิบหก ของชาวตำบลพะเนียดนะครับ เด็กทั้งหกท่านนะครับที่ได้รางวัลดีเด่นในปีนี้นะครับ นะเราแสดงความรักพ่อด้วยความเต็มใจนะเออเชิญนะครับเชิญเลยต่อไปเราก็จะเป็นพ่อ
ลูกมาเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ได้ เรามีพ่อ เรามีแม่
นั่งได้เลยนะครับนั่งได้เลยลูกๆเชิญครับ